เดี๋ยวเราจะขับรถดูสัตว์ที่ซาฟารีเวิลด์กัน แต่ตอนนั้นที่เราขับรถเรายังไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยตอนนี้ถ่ายคลิป
ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสัตว์แบบใกล้ชิดเลยนะครับ
ไปกันเลย แล้วเราจะไปดูสัตว์กัน
มีตัวอะไรบ้างอะคะ
สนสนนก
อ๋อน้องโซนนก
สนนก
นี่ไงฝั่งข้างน้องตันอ่ะนี่ไงตัวนกอะไรอ่ะ
อะไร
ฝั่งฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนนกนะครับ
ฟังเหนียวมาเหรอ
โอ้เยอะเหมือนกัน
ดูสิม้าลายกำลังมาหาเราแล้วหรือเปล่า
ใช่
นี่ม้าลายกำลังมาหาเราน้องตัน
ส่วนยีราฟนี่แบบวุ่นวายมากเดียใส่รถครับ
<laughs> วุ่นวายยีราฟเบียร์ใส่รถเหรอ
ใช่เดีย
นี่ไงเนี่ยมาแล้ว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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห
โอ้โหโตทำจะต้องไปขี้ดิน ไปเล่น
นี่ฝั่งนี้ก็เยอะน้องตัน เห็นไหมเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้
อุ้ยมาแล้ว
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาลาย
เอาเอาเอาไปเล่นขี้ดินเฉย
<laughs> ไหน
หน้านำมาเป็นเล่นขี้ดินเฉย
อ๋อ
อ๋อไปกิ้งอยู่ตรงนู้นไงป้า
โอ้โห
ไม่
โอ้ นกก็เยอะ อันนี้เป็นนกอะไรมะฟลามิงโก้เหรอ ไม่ใช่
ใช่ ใช่ไอตัวสีชมพูอะ
ไอ้นกกระยางก็มีแต่ไอ้ไอ้นี้มันนกอะไรวะ เนี่ยดูดิ น้องตาลดูดิ
อะไร
เห็นไหมนี่ไง
ตัวสวย
ดูดิ โอ้ มีทรงผมเท่ด้วยดูดิ <laughs> ดูฝั่งโน้นดูฝั่งโน้น อื
ว่ายน้ำด้วย
ม ว่ายน้ำด้วย
ทำไมว่ายน้ำแบบนั้น
อันไหน
ตัวนั้นอ่ะ
โอ้ ดูดิ นกก็เยอะ
ทำไมนก
นะครับ
ทำไมนกตรงนี้ทำไม ทำไมนกตรงนี้มัน เขาว่ายน้ำเหมือนเจตสกีเลย
นกอะไรว่ายน้ำเหมือนเจ็ตสกี
ก็เห็นไหม ป๊าป๊าเห็นไหม หูของ
โอ้
หูของเขาเหมือนแบบที่ขี่เลยนะ
อะไรนะ
หูของเขาเหมือนที่ขี่
โอ้เขาเหมือนที่ขี่ยังไง อ๋อเหมือนไอ้ที่ตัวเจ็ตสกีเหรอ
ใช่ที่มันไอเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ที่เอาไว้เล่งอ่ะ
เข้าใจคิดนั่นเราเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันตกเต็มอ้าว
โอ้ ฝั่งนี้ก็
เย่น้องตันไป
มันก็อยู่ด้วยกันได้นะนกกับม้าลาย
มามาห้ามเอาอยู่บนมือของตันไปนะ
เฮ้ยน้องตันดูตรงนั้นนี่มีนกกระจอกเทศกับอูฐ
ว้าว ทำไมมันอยู่ในกันได้อ่ะ
นั่นน่ะสิ อยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่นเลย
เมื่อก่อนมันอยู่
เห็นกันหรือเปล่าดูดิ
แต่เมื่อก่อนมันอยู่โซนไม่ใช่เดียว
น้องตันดูดิ
โอ้
ยืนกลางปีกอ่ะ
ใช่
ยืนกลางปีกกันเต็มเลย
เออเออทำไมเขาต้องกลางปีกอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูดิ
ร้อนหรือเปล่าระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ระบายความร้อน ตอนนี้ไกด์ตันตันเราก็ เติมพลังก่อนนะครับ ไหนโชว์หน้าสิ <laughs> กินอะไรอยู่ครับ
ฮอทดอก
ฮอทดอก ขนมปังฮอทดอกนี่ น้องตันดูดิเขาเล่นกันดูดิ <laughs> เขาหยอกล้อกันดูสิ โอ้ ดูดิดูดิ โอ้ โอ้โซนนี้ก็นกเยอะ เออ บินได้ไหมเนี่ย เหมือน ไม่ค่อยบินอ๋อบินได้นี่ไงนี่ไงบิน โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวไปไหนแล้ว อันนี้นกมาราบูสโตกโอ้ เออ ได้คำตอบแล้วมะ นกมาราบูสโตก โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ตัวอะไรครับ
จะเข้าไปโซนนี้เหรอ
โซนยีราฟเหรอ ไหน
ตันว่ามันใช่นะ ใช่ไหม
มันจะไม่ค่อย เขาไป
ไม่ใช่
โอ้นั่นไงโซนยีราฟเห็นไหมเอ่ยยังไม่เห็นยังไกลอยู่
ว่าเรา บอก
อ๋อนกอะไรนะมาลาบูสโตกเหรอ
นี่ไงยีราฟ
อ๋อเนอะ
แต่ทำไมเมื่อก่อนมันอยู่สุดทางนี่
นี่ไงมันก็อยู่ตรงนี้ลูกยีราฟอ่ะมันอยู่ที่เดิมของมัน เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ
เราสามารถไปให้อาหารได
ให้อาหารมันตรง้นั้นได้
อืม
แต่เมื่อก่อนมันอยู่สุดทางนะ
อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นแบบว่าเขาป่วยแล้วเขาแยกออกไป
มีกี่ตัวเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะสาม
โอ้โหดูดิ
สามสิบสี่สิบตัว
ไปรอกินกันแบบโอ้โหเยอะมาก อืม โอ้ย โอ้ยน้องตันดูม้าลาย กินหญ้ากันอย่างอร่อยอร่อยเลย
สุดยอด
เหมือนน้องตันเลยที่น้องตันกำลังกินหิวแล้ว
เออ
ฮอทดอก
<laughs> ฮอทดอก ไม่สนใจใครเลยอ่ะกินกันหมดทุกตัวเลย
ส่วนอันนี้ของน้องตัน
ไหนไหนไหน
ของน้องตัน
ของป้าเลยป้ายังไม่ได้กินเลยวันนี้
แล้วป้าล่ะป้าจะกินอะไรล่ะคะ น้องตันกินไปสองอันแล้วไง
แต่ป้าชอบของเผ็ด
เอาเก็บไว้ก่อนเผื่อป้าไม่มีพอ วันเกิด
แล้วถ้าตอนเกิดหิวขึ้นมาตอนนี้ป้า
อืม อ๋อ ตอนนี้
ตอนนี้ชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้
ตอนนี้ ป๊าป๊าขับน้องตัน กิน
กินที่ไหนอะป้ายังไม่กิน
เฮ้ย นกข้ามถนนต้องจอดก่อนนะครับ
เฮ้ยอันนั้นอะไรนะ แรดเหรอ
ไรโน
ใช่
แรดแรด
แรด แต่ถ้ามาที่นี่เราต้องขับระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นแบบเขาปล่อยสัตว์
เป็นเป็นเป็นโซนแบบสวนสัตว์เปิด
สวนสัตว์เปิดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ความระวัง
เดี๋ยวเขาเขามาต้อนให้ม้าลายขับไป
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าใกล้ ยีราฟมากขึ้น ยืนเรียงรายกันเป็นแถวเลย รอนักท่องเที่ยวมาให้อาหาร ยืนเรียงรายกันเลย นี่เป็นไรโน คือแรดนั่นเอง แรดนั่นเอง แรดที่นี่โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
ดูดูตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
เป็นแรดขาวอันนี้แรดขาว
แรดขาวทำไมไม่ตัวขาว
<laughs> โอ้โอ้
ตัวของแตกเลยไม่ก็เลย
อะ
ใส่อะไรนะ
ตากแดดเยอะ
แดดเยอะก็เลยตัวสีเทามั้ง
อ๋อ นี่โอ้ย
กินแบบตัวกันอ้วนปักเลยดูดิน้องตาลดูดิ
เหมือนน้ำตาลนี่แหละ
โอ้โห เหมือนน้องตาลนี่แหละน้องตาลกินเยอะอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกวางป่านะครับ แล้วก็มีตัวอะไรบ้างล่ะ เนี่ย
หรือทราย
เนื้อทรายมี
เนื้อทรายมีด้วยเหรอ มีไหม
ถ้าในเส้นนี้แล้วสัตว์จะมีสิทธิพิเศษ นั้นเราต้องหลบสัตว์นะคะ สัตว์ไม่หลบเรา
เนี่ยฮะ สัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนนนะครับ ก็มาที่นี่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าสัตว์แบบเดินเขาคือเขาเดินข้ามถนนแล้วเขาค่อนข้างที่จะไม่กลัวรถด้วยนะฮะ
ตูม
เพราะว่าเขาเคยชินกับที่นี่
ตูม
แต่ก็ดูมีปริมาณสัตว์เยอะ
ดูสิ
ตูม
ขึ้นเรื่อยๆเนาะจากที่เราไปมาน่าจะสักสองปีก่อนไหม
อืม น่าจะสัตว์เยอะขึ้น
ตัวเล็กๆตัวน้อยเต็มไปหมด
เนี่ย เฮ้ย ดูน้องน้องตาลดูดิ มีตัวจิ๋วด้วยดิ
อือฮึ
น่ารักมากเลย เอาอุ้มขึ้นรถกลับบ้านได้ไหม
โอ้ยน้องแม่ลูกนอนกันอยู่ ตัวเล็กตัวน้อยเกิดกันเต็ม
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นขับรถเหมือนรอบบึงอะไรเงี้ยนะครับ ขับไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวโซนต่อไป เป็นโซนอะไรนะมะ เป็นโซนใช่โซนสัตว์อันตรายไหม
มันจะมีโซนเสือกับโซนสิงโตที่เขาบอกว่าเป็นโซน
อ๋อ
ห้ามลงจากรถเด็ดขาดห้ามจอดรถห้าม
ตรงนู้นนะครับ เป็นตัว วิวดีบี ไม่รู้เห็นกันไหม ไกลนิดนึงนะครับ
ตัวมันก็คล้ายๆแบบกระทิงได้นะแต่เขามันดูใหญ่กว่า
อืม ใช่ โอ้โหนี่นกเยอะมากน้องตาลดูดิ
เหมือนวัวกระทิงเลย
เหมือนวัวกระทิงเลย <laughs> เนี่ยดูดิดูดิ ดูสิ ยืนกันแบบเรียงรายรอจับปลากินแบบจับกินปลากินหอยอะไรเงี้ย โอ้ อยู่กันเป็นฝูงเลยดูดิ โอ้ เนี่ยยืนกันเรียงรายเลย <laughs> เยอะมาก เออ ไม่รู้ว่าที่นี่เนื้อที่อะไรนะ เนื้อที่กี่ไร่ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้ ดูสิ
อยู่มาเปิดมาประมาณสาม
<laughs> ว้าว
ที่บ้านเรามีแผนที่ของซาฟารีเวิ ก็คือนี่ไง
อ๋อ
เราจะดูว่าเขาแสดง
อ่ะดูซิว่ามีเดี๋ยวแสดงอะไรบ้าง น้องน้ำตอนนี้เราก็จะเข้าโซนสัตว์อันตรายกันแล้วนะครับ
ใช่ ตอนนี้เราจะเข้าโซนเสือแล้วหรือเปล่า
นี่น้องตันเห็นเสือใบนี้แล้ว
อ๋อเหรอ อ่ะดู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 ข้างหน้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เราเข้าโซนเสือแล้ว
นี่เราเข้าโซนนี้แล้ว
นี่ไงเสือเสือน้องตันเห็นแล้วเนี่ย
ใน ในแผนที่ใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งโซนนี้เขาก็จะมีเปิดปิดประตูเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะจำกัดจำนวนนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวเสือออกมาอาละวาด
ใช่ใช่แล้วก็ป้องกัน
อืม โอ้ตอนนี้เรากำลังจะเข้า นี่เขาบอกว่าห้ามลงจากรถนะครับ โซนนี้จะเป็นสิงโตนะฮะ เดี๋ยวรอดู
เราเข้าโซนสัตว์อันตรายเป็นโซนสิงโตหรือโซนเสือเขาจะมีเหมือนรถที่เป็นเหมือนลายสัตว์ลายม้าลายอย่างเงี้ยอันนี้จะมีเจ้าหน้าที่เหมือนคอยดูความปลอดภัยให้เราอีกทีนึง อืม
ว่ามันมี
ถ้าแบบว่าเขาเห็นท่าไม่ดีว่าเออเสือหรือสิงโตดูจะวิ่งเข้าหารถนักท่องเที่ยวเขาก็จะขับออกมา ก็จะมีเป็นจุดๆตรงนู้นจุดหนึ่งนี่จุดที่สอง
นู่นสิงโตดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมน้องตาลเห็นสิงโตไหมลูก
แต่ท
โอ้โหนอนกันแบบ
นอนกันเต็มเลย
ำมาแต่ทำไมแผนที่แต่แผนที่มันบอกว่ามันเป็นเสือก่อนนะแล้วค่อยสิงโต
เดี๋ยวเสือคงอยู่ข้างหน้าละมั้งเขาก็อยู่กลุ่มใครกลุ่มมัน อืมเขาไม่
เพราะว่าเดี๋ยวกัดกันเหรอ
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวเสือกับสิงโตมันบอกกันมันต้องเป็นเพื่อนกันสิ
<laughs> แต่มันเป็นสัตว์ที่ดุทั้งคู่นะ
มันก็ต้องดุกัน มาม่าวัวกระ มาม่ารู้ไหมว่าวัวกระทิงแรงเยอะกว่าเสือกับ กับสิงโตอีกนะจะบอก
รู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
ทำงานแรงเยอะกว่ายังไง
วัวกระทิงมันแรงเยอะมากเลยนะ
เพราะอะไรอ่ะ
มันสามารถเอา มันสามารถเอาเขาของมันอะไปจิ้มไปจิ้มปากของ ของเสือกับสิงโตได้นะที่จริงอะ
อ๋อโอเค
ตายเลยจะบอกให้เลือดไหล
โอเค อ่าอันนี้เดี๋ยวลำดับถัดไปเรา
ทะลุเลย
โอ้เราไปดู
ทะลุเป็นคออยู่ตรงนี้เลย
เราไปดูเสือดูเสือกันต่อเสือเบงกอล นี่เขาก็มีคำเตือนนะคะว่าถ้าเกิดรถเสีย ให้กรุณากดแตรเรียกเจ้าหน้าที่เลย เดี๋ยวไปตามหาเสือสิ
แล้วถ้ามันบีบแต่ไม่ได้อะ
ก็รถเสียแล้วดีรถพังอะบีบแตรไม่ได้
เสือมันก็จะมากินได้
ตาม ลงจากรถเด็ดขาด อ่ะไหนลองดูซิมีเสือซ่อนตัวอยู่ที่ไหนบ้าง ตามหาซิตามหา นี่เจอเสือนอนเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยโอ้โห นอนกันเต็มเลย
ดูเสือมันลงแช่น้ำนี่นู่นน่ะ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 
เห็นแล้ว
นู่นเสือลงแช่น้ำกันนะครับโอ้้นอนกัน
โอ
<laughs> ถ้าจะร้อน
โอ้
ตรงนี้ก็จะเป็นรถเจ้าหน้าที่อยู่เป็นจุดๆนะครับ คอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะฮะ ตรงนู้นก็มีอีกนะครับ
ดูนอนก่ายกันเต็ม
<laughs> เออ แล้วก็ โอ้ มีหลายตัวอยู่นะ มีตัวเล็กตัวใหญ่
กลางวันก็ดูไม่เชื่องดีนะแต่แบบนึกถึงตอนกลางคืนมันคงจะโอ้โห เดินกันขวักไขว่เลย
น่าจะน่ากลัวอยู่
ตอนนี้เราก็ออกจากโซนสัตว์อันตรายแล้วก็จะไปโซนสัตว์เปิด เป็นพวกเป็น ก็มีทั้ง
อืม วันนี้คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่คือคืออ่าแทบจะไม่มีต่างชาตินะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะ ก็จะมีแต่คนไทยด้วยกัน แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ รถก็หนาแน่นอยู่นะครับวันนี้ ไปดูโชว์อะไรต่างๆก็ ก็ก็คนเยอะ แทบจะเต็มตลอด เขามีไอ้เหมือนตะข่ายลวดแข็งๆอ่ะกันต้นไม้เกือบทุกต้นเลยนะครับ กันสัตว์ น่าจะ <laughs> ไปทำลายต้นไม้อะไรเงี้ย โอ้ นกอะไรเนี่ย หน้าตามันแปลกๆ <laughs> หน้าตาหลอนๆไงไม่รู้ เฮ้ย ตรงนี้เขาบอกมีหมีควาย ไหนไปดูสิ เอ้ย นี่ไงน้องตัน เห็นไหม ดูดิ นี่เห็นไหมดูดิ ตัวใหญ่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่
แต่ตรงนี้สีม่วง
ห้า ห้าตัว โอ้โห หืม นอนกัน ตรงนี้เขาบอกเป็นหมีแคนาดานะครับ กำลัง เล่นน้ำอยู่ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ สามสิบหก องศานะครับ ดูจากที่รถ
เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนแช่อ่างจากุซซี่เลยลงไปแต่แต่บัว
ไหนอ่ะ
นู่น
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น <laughs>
อาจจะกำลังแบบ สบายอยู่แช่อ่าง
ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ดูนั่งชิลๆมาก
นั่งชิวๆตัวเดียว อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำนะฮะ
แล้วเหงาไหมเนี่ย
น่าจะเหงาอะ
ไหนลองถามดูสิว่าเหงาไหมครับ
ไหนตะโกนถามสิ
เหงาไหม
ไม่เหงาครับ
อ้าวหมีตอบได้ไงอะ
ไม่รู้อะ
<laughs>
แต่ตันรู้ว่าฟ้าตอบ
อ้าว
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้เราน่าจะออกจาก ตอนนี้เราน่าจะออกจากโซนสวนสัตว์เปิดแล้ว ก็เพลิดเพลินดีนะครับ อ่า มีสัตว์หลากหลายชนิดดี
นกยูงอินเดียน
อันนี้เป็นควายป่านะครับ โห
แอฟริกา
มันก็เหมือนควายบ้านนะ <laughs> ดูดูแล้วว่าเอ้ยแต่เหมือนแต่มันเหมือนมันเขามันเล็กกว่า
อันนี้เขาดูอินเตอร์กว่านะ
อันนี้
อ้าวเหรอ
ควายบ้านมัน
ดูนกกันดี อันนี้เป็นควายป่า
นี่ไงดูใกล้ๆกัน เขาเล็กๆนะ มันมันเขา มันเขาเล็กๆ มันมันไม่เหมือนควายไทยนะ จะเล็กๆแหลมๆนะครับ แต่ตัวเหมือนตัวจะผอม ตัวเล็กกว่าควายไทยนะ
เออใช่ดูควายไทยจะตัวเล็ก อันนี้ดูน่าเครียดกว่า
แล้วก็จะผอมด้วย
สวัสดีเพื่อนตันตัน
ไม่ใช่เพื่อนหนู
สวัสดีครับ <laughs> ว้าว
เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตันพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย